ณ ป่าแห่งหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเดินทางไปที่ถ้ำของสิงโตเมื่อไปถึงมันก็กล่าวขึ้นว่าสวัสดีราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเป็นผู้ที่แข็งแรงและน่าเกรงขามที่สุดในโลกข้าจึงอยากเป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของท่าน เมื่อสิงโตได้ฟังดังนี้จึงตอบตกลงจากนั้น เมื่อถึงเวลาออกล่าเหยื่อเจ้าสิงโตจะสั่งให้สุนัขจิ้งจอกไปล่อเหยื่อมาให้มันขย้ำทางสุนัขจิ้งจอกและสิงโตออกไปล่าเหยื่อด้วยกันทุกวันและมักจะมีอาหารกินมากมายอยู่เสมอจากนั้น ไม่นานสุนัขจิ้งจอกคิดว่ามันอยากจะลองฆ่าเหยื่อด้วยตัวเอง จึงกล่าวกับสิงโตว่าวันนี้ข้าขอเป็นผู้ขย้ำเหยื่อเองสิงโตจึงตกลง และไปล่อลูกขวางมาให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกฆ่าขณะเดียวกันนายพรานล่าสัตว์บังเอิญผ่านมาเห็นสุนัขจิ้งจอกที่กำลังจะเข้าตะครุบลูกกวางนายพราน จึงยิงหน้าไม้ใส่สุนัขจิ้งจอกในทันทีทำให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็สามารถหนีรอดมาได้ เมื่อสิงโตเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวกับสุนัขจิ้งจอกว่าความทะนงตนที่เจ้าอยากเป็นผู้ล่าช่างน่าชื่นชมนักแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเจ้ากลับเป็นผู้ถูกล่าซื้อเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความทะนงตนและความอวดดีอาจจะนำภัยมาสู่ตัว